สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะครูดาก็จะมาแนะนำนะคะ การประดิษฐ์มงกุฎโครงการของเรานะคะ โครงการของเราคือ โครงการข้าวโพดอร่อยค่ะข้าวโพดอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกแบบนี้ไปให้เด็กๆคนละหนึ่งใบนะคะ เด็กๆก็ไปตัดนะคะ ตัดคุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ เด็กๆก็ตัดอันนี้ครูตัดไปแล้วนะคะ นี่ก็จะตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ และข้าวโพดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ครูดาให้ไป8อันนะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์นะคะ ปะติดข้าวโพดแต่งมงกุฎของเราให้สวยงามนะคะ นี่ครูดาใช้กาวนะคะทาครูดาจะเอาตัวนี้มาติดตรงนี้นะคะ ครูดาก็จะติดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะครูดาก็จะให้เส้นนี้ไปด้วยนะคะ หนูก็ติดให้ตรงกับตรงกลางเลยนะ ติดให้ตรงกับตรงกลาง แต่เหลือพื้นที่ข้างล่างไว้นิดนึงนะคะ เหลือพื้นที่ข้างล่างไว้นิดนึง เราจะได้ประดิษฐ์ปะติดข้าวโพดของเรากับป้ายโครงการให้สวยงามนะคะ เราใช้กาวทาลงไปนะคะ แล้วก็เอาป้ายโครงการติดนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็ใช้ข้าวโพดที่เหลือนี่นะคะ ภาพข้าวโพดที่เหลือนี่ติดไปนะคะ ตกแต่งมงกุฎของเราไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความคิดและจินตนาการของเด็กๆนะคะ ติดตรงไหนก็ได้เลยค่ะ ตามใจเด็กๆเลยค่ะทากาวนะคะ ติดครูดาก็จะติดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูค่ะตามแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ว่าจะติดแบบไหนอย่างไรนะคะ อันนี้ของครูดาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาอันนี้เป็นของครูดานะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอากาวนะคะ มาติดเชื่อมกันด้านหลังนะคะ เชื่อมกันด้านหลังกาวหรือแม็กก็ได้นะคะ ใช้แม็กก็จะแน่นหน่อย แต่ก็ต้องระวังนิดนึง ระวังนะคะ เด็กๆอย่าไปแม็กมือตัวเองล่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่แม็กให้นะคะ เย็บให้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มงกุฎของครูดานะคะ เดี๋ยวครูดาจะรอดูมงกุฎข้าวโพดของเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ